รักนักศึกษาครับต้องใช้เงินตลอดสวัสดีครับ วันนี้แสงเหนือเข้ามาดูทีมงานกิ้งคะน้านะครับ นี่นี่กำลังกอกเม็ดใส่รถกิ้งคะน้ากันเลยนะครับ นี่กิ้งสองคันเลยนะครับผม วันนี้วันที่ห้าพฤษภาคม แสงเหนือเข้ามากิ้งคะน้านะครับ เอ่อ พี่ๆอาจสงสัยว่าเอ๊ะทำไมไม่ปิดฟางเออแปลงนี้แสงเหนือไม่ปิดฟางนะครับ ฟางแพงเลยไม่ปิดเลยนะครับ ไม่แนะนำ ให้ทำตามนะครับ นี่เป็นรูปแบบเฉพาะตัวนะครับผม เห็นเขารวยคะน้าแสงเหนือก็อยากรวยคะน้ากับเขาบ้างครับ ก็เลยปลูกไม่รู้จะทันราคาหรือเปล่า แล้วเออแสงเหนือก็ไม่ได้ปลูกนานแล้วด้วย ลืมไปแล้วว่าทำแบบไหนนะครับ ก็ลองดูสักสิบห้าไร่นะครับผม เดี๋ยวแสงเหนือสงสัยอะไรเดี๋ยวแสงเหนือคงต้องถามในกลุ่มคะน้าบ้างว่าเขาทำกันยังไงเพราะลืมไปแล้วนะครับผม เออ และใครที่ปลูกคะน้ากวางตุ้งผักกาดขาวผักกาดดองนะครับ มีปัญหาเรื่องหมัดกระโดดนี่ ถ้ามีแสงเหนือนี่หมัดกระโดดนี่เป็นขนมกรุบกรอบไปเลย ถ้ามีแสงเหนืออยู่เป็นขนมกรุบกรอบไปเลยนะครับ แล้วที่พี่ๆไม่ได้เห็นแสงเหนือหลายวัน ว่าเอ๊ะแสงเหนือไปไหนพอดีแสงเหนือไปรับซื้อเอ่อผักชีตั้งโอนะครับ แสงเหนือรับซื้อผักชีตั้งโอเขต กาญจนบุรีราชบุรีนะครับ ใครมีก็ติดต่อแสงเหนือมาได้นะครับ พี่ๆอาจสงสัยว่าเอ๊ะทำไมมันทำหลายอย่างเออคือว่าดูแลนักศึกษาหลายคนก็ต้องดิ้นรนหลายอย่างแบบนี้แหละครับ พี่ครับ อย่าลืมช่วยสนับสนุนแสงเหนือด้วยนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้แสงเหนือด้วยนะครับผม เอ่อก็คงจะมีเท่านี้นะครับ เอ่อที่จะมาทักทายพี่ๆนะครับผม อ่าแค่นี้นะครับสวัสดีครับ